เจอกัน
พี่สวัสดีครับสวัสดี
ทำทุกอย่างตามบทเรียนนะบอกคิดถึงน้องหนุ่มให้ป้าด้วยนะป้าไปละ
ได้เลย เป็นยังไงนะทุกคน
ขอให้ทุกคนได้บัตรสู้
สู้ๆ ไปแล้วอะเหงาแล้วอยู่คนเดียว
ยังอยู่อย่างนี้เรา
หึ โอเค
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมานะ
ไม่ได้บัตรเหรอทำไมไม่ได้อะทุกคน มันเป็นยังไงสิไหนเล่าให้ฟัง หนูได้บัตรอุ้ย มีคนได้บัตร ทำไมถึงไม่ได้บัตรนะ มันเกิดอะไรขึ้น หืม อ๋อ บัตรหมดตั้งแต่หนึ่งจริงเหรอ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ อุ้ย มันหก ใครชั่ว อยากได้ทิชชู่โอ้ทิชชู่อยู่นี่นี่ ไปคนแรกยังไม่ได้จริงเหรอคนแรกยังไม่ได้เลยเหรอ เขาบอกคนแรกยังไม่ได้เลย ขอจานได้ไหมขอบคุณครับขอบคุณครับ คิวแรก คิวแรกยังไม่ได้เลยเหรอแล้วอย่างงี้ต้องเป็นคิวที่เท่าไหร่ถึงได้ ไม่แล้วเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวทุกคนก็มีอีกรอบกดใช่ไหมหมายถึงว่า เดี๋ยวกดพร้อมกันได้อีกทีหนึ่งใช่ปะ เปิดรอบใหม่ เดี๋ยว อืม ยังไม่ได้กินเลยครับเมื่อกี้มันหกอ่ะ ก็เลยแบบอยากได้จาน เปิดเหรอยังไม่มา อืม อืม ผมครับผม คิวแรกยังไม่ได้ อะไรอ่ะ เปิดรอบใหม่เลยเหรออยากถามพี่ออฟก่อนนะ ไม่แต่ว่ามันเหลือที่ยังกดพร้อมกันออนไลน์ใช่ไหม น่าจะเหลือที่อยู่เยอะไหมอ่ะ ใช่ปะ อืม ขอบคุณครับ อืม อืมกดได้ดีใจมาก อืม ต้องไปแก้บนอ๋อคือได้บัตรเหรอ อ๋อ พวกมอง หืม เขากดอีกรอบคือกี่โมงครับเที่ยงใช่ไหม กดอีกรอบคือเที่ยงใช่ไหม กดอีกรอบคือที่ <coughs> คือตอนไหนนะทุกคน หมด อะไรนะ เที่ยงต้องเข้าคิวไหมทุกคนตอนนี้คือเข้าคิวอยู่ปะหรือว่ามัน ยังไงมันรันตอนไหนยังไง อืม ไม่มีคิวเที่ยงกดพร้อมกันโอเคขอให้ทุกคนได้นะครับตอนเที่ยงอีก ชั่วโมงนี้เรื่อง บัตรน่าจะไม่เหลือแล้วครับจริงเหรอมันต้องเหลือสิมันน่าจะเหลือแบบว่าให้รอบแบบออนไลน์นะ คิดว่านะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะเหลือนะ อืม จะลดน้ำหนักหรอไม่ได้ลดนะก็กินปกติมันนะ อร่อยมีพูด้วย อันนั้นมีคาถากดบัตรนะทุกคนน่าจะมันจะช่วยให้ ได้ก่อนกดบัตรทุกคนทำอย่างนี้ มามีทำอย่างนี้ได้แน่นอน เองกดบัตรยังก็ได้ ลองทำดู ลองดู ลองกดบัตรอะ อร่อยไหมคะอร่อยนะ
ทั้งคู่
คิวแรกไม่ได้แปลว่าไม่ได้บัตรโอ้ทำไมคิวแรกถึงไม่ได้บัตรอ่ะไม่เข้าใจ ไปคิวแรกหรือว่า ยังไง ไหนลองอธิบายสิ บัตรอัพแพงไหมบัตรอัพก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อบัตรอัพเนาะ เดี๋ยวตอนเที่ยงเดี๋ยวกด แล้วมันได้ โอ้คนไม่ได้บัตรเยอะเลย เอาละ พี่ออฟนะพี่ออฟต้องมาอ่าน แล้วเดี๋ยว ไปบอกพี่ออฟมาเพิ่มรอบได้ไหมบอกพี่ออฟ แต่ว่าบัตรมันยังเหลือไงเพราะว่ามันยังมีกดตอนเที่ยงไงทุกคนใช่ไหม ใช่ไหม ได้บัตรแล้วเจอกันผู้กองเฮ้ยใครได้บัตรแล้วดีใจนะครับใครที่ยังไม่ได้เดี๋ยวรอตอนเที่ยง ตอนเที่ยงแน่ได้แน่นอน ครับผม Morning ครับ Morning จ้า ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ ไปไหนอะข้างบนเหรอ
ใช่ ฉันมี challenge ทำผมอูเซฟ ครึ่งชั่วโมงสองคน
เอา เอาไป
รถตู้จอดรถตู้มาสาย
กดที่เซเว่นตอนเที่ยงกดที่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มันได้ไหมมีใครรู้ไหมว่าได้ไม่ได้ อย่าเพิ่งร้องไห้นะทุกคนยังมีตอนเที่ยงทุกคนได้ มีสิทธิ์ บัตรหมดเร็วมากกดได้ทั้งสองค่ะอ๋อกดได้ทั้งสองยังกดได้ทั้งสองได้ทั้งสองช่องทางครับทุกคนตอนเที่ยงก็ยังกดที่ ได้อยู่ ที่เซเว่นได้อยู่ เออ ใครอยู่ข้างนอกก็รอเลย
พี่โคแม่แต่มัน ใจไม่ได้ 4-5 วันก็หลุดออกแล้ว แต่ว่าต้องห้ามแบบห้ามโดนแดดแรงๆ2 อาทิตย์
จะมีรอบสองไหมอันนี้ต้อง แต่ว่าถ้ารอบแรกหมดอ่ะพี่อ๊อฟอาจจะไม่รู้ลองคุยกับพี่อ๊อฟดู เราคุยกับพี่อ๊อฟให้ มีคนมาเรื่อยๆเลยออฟฟิศเนี่ย
ได้สวัสดี
ใครสั่ง
สวัสดีครับ
กาแฟไว้เนาะข้างหน้าปัญญาอะไรสักอย่าง
เรากดตอนเที่ยงแปลกๆพี่ดันช่วยด้วยนะช่วยดันช่วยอะไรได้ตอนนี้ดันช่วยอะไรไหมสวัสดีครับพี่เจน
สวัสดี สวัสดีครับ
นะครับนั่นไลฟ์อยู่นะ
หืม
ไลฟ์ แต่งไทยให้เก่งปิงเหรอ ไม่ใช่
พี่เมื่อเช้าไปนี่ไง ไปอะไรนะ โอ๊ย ใครทาน
เกือบ
<laughs>
ทำพิโคมา
ทุกคนเข้ามาคือไม่รู้ว่าไลฟ์อยู่
มันใครครับ
ว่าจะได้แบบ อวยพรให้ที่ขอให้ได้บัตรทุกคนนะครับใกล้แล้วตอนเที่ยง อีกแค่1 ชั่วโมง 5วิไม่ต้องค้ำมอนครับ
เดี๋ยวให้แม่ดูหน้าหนูก่อนนะ
I love you แต่ I love you too นะ
แล้วเราถูก พอพี่แต่งตามที่มัน แล้วมันกับกระชับอย่างนี้
แป๋วไปไหนยังไม่มาเลยครับตอนนี้ หนูจ้างไม่ต้องกดบัตรเอาจริงๆนะ
แม่ โอ
ไม่เคยกดบัตรอะไรได้เลยอะ
เกิดขึ้น
แต่ว่าต้นไปนะต้นไปคอนเคมยังไงก็ไปครับแต่กดบัตรอาจจะยังไม่ได้ถ้าเดี๋ยวเจอกันที่คอนเคม โอ้ my god Galaxy
ให้พี่กันแดด
ไม่มีอะไรพี่ถ้าหนูไม่สบายกดบัตรไม่ทันจริงเหรอเดี๋ยวรอตอนเที่ยงไหมตอนนี้รอแบบเปิดเว็บรอก็ได้แล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงเรากดพร้อมกัน
ออกไปแล้วถ้าออกต้อง
โซนสีดำเท่าไหร่หมายถึงโซนเวทีเหรอ
เป็น
พี่จะนั่งโซนไหนเดี๋ยวลองเลือกอีกทีครับยังไม่แน่ใจเลยว่า จะไปโซนไหนดี
ช้าไปทำ
เดี๋ยวขอเลือกก่อน
มากถึงเอาไปใช้เวิร์
<coughs> นี่กดไม่ทันบนเวทีบ้างไหมคะ
กินทำเสร็จถึงกิน
อาจจะได้นะ
ดีขึ้นถึงต้องเปิดแอร์
เดี๋ยวแบบนี่ไหมเดี๋ยวต้นสุ่มขึ้นมา
หนูก็หาอะไรรองแต่ว่าหนู
ก็ถ้ารอบแรกหมดรอบสองอาจจะมีก็ได้อันนี้จะไม่รู้เดี๋ยวลองถามพี่ออฟเดี๋ยวลองคุยกับพี่ออฟให้
แต่ว่าบางคนต้องทำแบบ3 4 4 5 รอบถึงจะ
เต้นอยู่ฝั่งไหนเหรอ
เป็นผลชัดๆแต่หนูทำรอบเดียว เมื่อวานหมอนัดมาประมาณ3
โอ้
โมง
เต้นกดทันไหมครับเมื่อกี้เหรอเมื่อกี้ไม่ทันเมื่อกี้แต่งหน้าอยู่ครับเลยไม่ได้ไป
ดีขนาดนี้ตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ไม่เคย
ลงไลฟ์กี่โมงเดี๋ยวแป๊บนึงก็ไปแล้วครับเพราะเดี๋ยวให้ทุกคนไปเตรียมตัวกดบัตร
กินคอลลาเจน หนูเคยกินก่อนทำ3 วัน กิน โอ้ตั้งแต่ พอมันเป็นแผลใช่ปะมันก็จะกระจายออกแต่ข้างในมันสร้างคอลลาเจนเพื่อมารักษา
อืม
เราต้องกินช่วง
ก็ตอนเที่ยงก็
อ่ะแล้วถ้าอย่าง
ฝากทุกคน
บอกว่า
ไปกดบัตรกันด้วยนะครับอยากให้แบบทุกคนได้มา
บอกว่า คนมันเหมือนกัน
ใครยังไม่ได้มีบัตรตอนเที่ยงนะครับฝากทุกคน
แต่ว่า
กดบัตรด้วยกับคอนเขมจิราต้องรอด The Golden Time
ไม่แพงเราให้หนูทำอ่ะ5,000เลยครั้งเดียว
ตอนนี้ปากคือแบบเลอะมาก
เขาเรียกอะไร นะ
กินไก่ย่างครับ <coughs> หนูฟังหน่อยเหรอถ้าคิดว่า
โปรโมชั่น
นะถ้าเป็นตามแบบว่า
อะไรนะ
คิดเอง
ลดส่วนผสม
นะคิดเองสมมติยืนสี่คนนะ โหนั่งสองฝั่งอะถ้านั้นอยู่ริมอะ ไม่ซ้ายก็ขวาคิดว่า
นี่
ถ้าไม่ได้เราก็เจอกันไม่ได้ถึงเจอกัน
ไม่บอก
ของหนูไม่ใช่สีชมพูของหนูเป็น
ที่ผมไม่ถือเลย
อืม
เอาจริงนะปกติกินเยอะกว่านี้แต่พอกินไปพูดไปแล้วมันกินได้น้อยลง
เลยผม
ผม บอก
ไม่เป็นไร คืออยากคุยคนก่อนกดบัตรตอนเที่ยงไง
หนัก
เราจะได้เจอกันไหมได้เจอกันนะครับ
หนักหนัก
วิ่งทั่ว stage ได้สิ
นะ
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถาม
แต่ว่าน้องมาสาย แต่ข้างบนมันจะแบบช่วง
อืม
ก็เราไปผิดเวลา
แล้วหนูไปที่ไหน
อ่ะ
สวัสดีค่ะพี่สาว ต้องแบ่งไหม
สวัสดีครับ
ต้องลงข้างบน
เออ
มันแบ่งให้เขาช่วย
เราร้องเพลงเรากินข้าว เฮ้ยเดี๋ยวอีกแป๊บนั้นไปนะเพราะจะได้ให้ทุกคนไปเตรียมตัวกดบัตรแบบว่ากินข้าวเรากดบัตรเพราะเดี๋ยวเที่ยงละใกล้หรอ
แหม
อืม ขอรักซี่ ขอให้ทุกคนได้บัตรนะครับในที่นี้อยู่ในไลฟ์นี้14,000 คนก็ขอให้ได้บัตรทุกคน ขอให้ได้บัตรนะจ๊ะ ครับผม อยากไปได้แล้วประกาศวันที่2แล้วเลยยัง มันมีวันเดียวนะทุกคน
ตัว ไม่ยังทำแทนตัว แต่
หนูเหรอ
นะ
แล้วแต่คนบางคนลอกเร็วก็หายเร็วบางคนลอกช้า
อ๋อมันจะ
ของหนูประมาณสามมันจะ
เฮ้ย11 โมงละ รอเจอพี่เติ้ลนะครับ รอเจอทุกคนเหมือนกันนะครับ ที่คอน ซินเจ้านะ ครับผมเอ้ยเดี๋ยวเติ้ลไปแล้วทุกคน11 โมงแล้วครับ เดี๋ยวไป จะได้ให้คนไปแบบเตรียมตัวกดบัตร ก็ เจอกันนะครับทุกคน see you นะครับ ขอให้ทุกคนได้บัตรตอนเที่ยงนะครับ See you guys bye bye see you in concert นะครับ bye bye love you นะ ขอให้ได้นะตอนเที่ยงสาธุ
อ๋อ